大家好สวัสดีค่ะ วันนี้กิ๊กจะมาตอบคำถามคุณแพรรี่คำถามนี้ แล้วหัวเหวยนี่ดอกอะไรย่ะ ถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าหัวเหวยดอกอะไรนะคะ ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กิ๊กด้วยนะ เรามาฟังกันเลยค่ะ คำถามของคุณแพรรี่นะคะ มาจากโพสต์ของคำว่าฮวาที่แปลว่าดอกไม้ค่ะ ที่จริงนะคะคำว่าหวากับฮวาเนี่ยมัน สะกดใกล้เคียงกันมาก แล้ววิธีเขียนเนี่ยก็ใกล้กันมากนะคะ แต่ว่ามันเป็นคนละคำกันค่ะ คำว่าหวาเนี่ยมาจากคำว่าจงหวาเหรินหมินก้งเหอกัว แปลว่าสาธารณรัฐประชาชนจีน นอกจากนี้นะคะคำว่าหวาเหวยของเขาเนี่ยมาจากคำว่าซินซี่จงหวาโหยวสัวจั่วเหวยซึ่งเป็นวลีที่แบบว่าคนจีนนะคะจะรู้จักกันนะคะ ก็คือเหมือนกับเป็นการพูดปลุกใจอะค่ะว่าคนที่ไปอยู่ใน ต่างชาติ คนจีนที่ไปอยู่ในต่างประเทศอะค่ะเขาจะต้องนึกถึงวัฒนธรรมจีน แล้วก็ไม่ลืมความเป็นคนจีนนะคะ ทำแบบนี้ถึงจะประสบความสำเร็จในชีวิตในสิ่งที่ตัวเองได้กระทำนะคะ หวาเหวยก็เลยมาจากคำนี้นะคะ เป็น รวมๆแล้วเนี่ยก็จะแปลว่าความสำเร็จของคนจีนนี่เองนะคะ ส่วนดอกไม้8กลีบนะคะของหวาเหวยนะคะ ที่เพื่อนถามว่าดอกอะไรอ่ะ ก็กิ๊กไปเปิดเจอแล้วนะคะ ก็คือไท่หยางฮวานะคะ หรือว่าแปลตรงๆว่าดอกพระอาทิตย์นะ ซึ่งกิ๊กไม่แน่ใจอะว่ามันมีดอกไม้ดอกเนี้ยจริงๆหรือเปล่านะคะ ก็หาไม่เจอเนาะ แต่การที่มี8กลีบเพราะว่าก่อนหน้านี้นะคะ คนที่แบบ เป็นผู้ก่อตั้งหัวเหวยเนี่ยมีทั้งหมด15คนค่ะ ก่อนหน้านี้โลโก้จะมี15กลีบนะ เมื่อปี 2004 นะคะ แล้วก็ได้เปลี่ยนมาเหลือแค่8กลีบนะคะ เพราะว่า7คนเนี่ยได้ออกไปแล้ว ก็คือแยกทางไปเรียบร้อยนะคะ โลโก้ของหัวเหวยก็เลยกลายเป็นดอกไม้8กลีบอย่างที่เห็นในปัจจุบันนั่นเองค่ะ แล้วก็คำว่าหัวเหวยนะคะ ที่จริงแล้วเนี่ยอ่านว่าหัวเหวยไม่ใช่หัวเว่ยอย่างที่คนไทยชอบพูดกันนะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆอยากรู้หรือว่าสนใจเรื่องอะไรเกี่ยวกับเมืองจีนอีกแล้วก็ถามกันเข้ามาได้นะคะ ถ้าเกิดว่ารู้เนี่ยกิ๊กจะหาคำตอบให้นะคะ วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากค่ะ แล้วก็ขอบคุณคำถามจากคุณแพรรี่ด้วย บ๊ายบาย